เราก็เจอชีวิตจริง ของ เขาเรียกว่าเขาคนสวยแก๊งนางฟ้าหรือเปล่าคุณอิงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูท่านเทพคำนวณกันแล้วกันนะฮะท่านเทพคำนวณเป็นอย่างไรนะฮะสวัสดีค่ะท่านเทพค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก็เป็นยังไงบ้างคะท่านเทพอันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่2แล้วใช่ไหมฮะจันทร์ที่
ใช่ครับ ก็
พฤษภาคม
สัปดาห์นี้นะครับ เซ็ต ไม่ควร <laughs> นะครับ ไม่ควรลงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
สัปดาห์นี้เนี่ยควรจะมีการดีดกลับนะครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า 1,250 นะครับ โอ้สัญญาณขายตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตลาดเนี่ยซึมยาวนะครับ ซึมยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
อืม
รีบกลับขึ้นมาให้ได้สำหรับตัวของ SET Index ครับ ถ้ากลับขึ้นมาเหนือ 1,250 ได้ก็ยังมีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ 1,280 เป็นภาพ sideway นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการหลุดต่ำกว่า 1,250 สำหรับวันนี้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็1,247เนาะลบไป6 จุดนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพราะถูกล้างบางหรือเปล่าฮะสำหรับเซ็ตตลาดหุ้นไทยตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่มีเรื่องกันละ
ก็
<laughs> ถูกจับถูกอะไรกันนะฮะ
อ๋อ แหมยัง ก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันโดนหุ้นกลางกับหุ้นเล็กอะครับ เพราะฉะนั้นไอ้หุ้นใหญ่เนี่ยผมคิดว่ามันคงกระทบชิ่งมากกว่านะครับ แต่ถ้าเราไปดูในแง่ของตัวภาพตลาดเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือไอ้ตัวของหุ้นที่มันยังแข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีภาพในเชิงบวกอย่างตัวของ Advance เนี่ยมันก็ยังไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของตลาดนะครับสำหรับในช่วงนี้แล้วก็ ในปีนี้เนี่ยนะครับเล็งให้ถูกตัวนะครับยังสามารถทำกำไรได้ครับผม
อืม ถ้างั้นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก็ยังดูไม่ได้ถูกไหมฮะ
ภาพรวมก็ดูเดลต้านะครับพี่ว่ามันหลุดไม่หลุด
นี่ขนาดเทพยังยอมเลยนะ
ครับผม ไม่เพราะว่าไอ้ตัวของเดลต้าเนี่ยแหมเวลาไปคุยกับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยโอ้ไทยแลนด์เหรอไม่รู้จักหรอกแต่ว่าถ้าเดลต้าเนี่ยอ้อมันคือไทยแลนด์ครับผม
เอา เอาเปลี่ยนชื่อจาก Stock Exchange เป็น
ตอนเนี้ย ครับ
Delta Exchange ไหมน่ะ
ใช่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  ใช่
Delta Stock Exchange
ครับผมเดลต้า for Thailand ครับผม
จริงๆก็เห็น มี
อืม
เดลต้า
หลายเพจนะครับ
is Thailand ครับผม
ครับ
ค่ะ
หลายเพจเขาก็พยายามทำกราฟที่ คอมอะไรนะที่แบบตัดเดลต้ากับไม่ตัดเดลต้าผ่านมา1อาทิตย์ก็ตลาดหุ้นจริงๆไม่ขยับเลยครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้เดลต้าล้วนๆ
นักวิเคราะห์ในตลาดเขาก็ทำอย่างนั้นนะเออใช่เดี๋ยวพี่อุ้ยเขาก็ทำอย่างนั้นนะที่เราเห็นกันนะฮะนึกเดิน
ครับ ซึ่งถ้าตัดเดลต้าเนี่ยภาพเป็น sideway นะครับแต่ไอเดลต้าเนี่ยมันลงมาที่160เนี่ย
ไม่ไปไหน
มันไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าไอตรง160เนี่ยมันเป็นแนวรับที่ใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเลยคิดว่า ไอเดลต้าเนี่ยมันควรจะฟื้นนะครับเพื่อให้ภาพของตัว SET Index เนี่ยมันดีดกลับที่แนวรับสำคัญนะครับเพราะว่าการหลุด160เนี่ยโอ้โหด้านล่างเปิดโล่งเลยสำหรับเดลต้าครับ
อืม
ประมาณ160ใช่ไหมครับสำหรับเดลต้า
ไม่ควรหลุดครับ
อ๋อครับผม
ค่ะอ่ะ <coughs> ก็พูดยากนะฮะนี่คือต้นปีนะฮะทุนก็ต้องรอถึงสิ้นปีถึงการประเมินทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะสำหรับตำราเทพในปี
ครับ
2569 นี้นะฮะภาพรวมปี
ครับ
2569 ปีแห่งการฟื้นความเชื่อ เอาเชื่อยังไงแล้วก็การเปลี่ยนแปลงรอบโครงสร้างตลาด
ใช่ ก็เป็นปีที่ เรียกว่าเขาเรียกเหมือนกับตำแหน่งนะครับของตัวดาวพฤหัสเนี่ยมันมีการ เปลี่ยนผ่านนะครับจากเรือนที่2เข้าสู่เรือนที่3นะครับแต่มันยังไม่ใช่ช่วงนี้ครับ มันจะเข้าเนี่ยประมาณเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ ไม่ใช่เดือนมีนาครับขออภัยจะเข้าเนี่ยเดือนพฤษภาคม นะครับในตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสมันยังเดินถอยหลังอยู่นะครับถึง เดือนมีนาคมแล้วก็จะกลับมาเดินหน้าซึ่งพอเดินหน้าปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะเปลี่ยนผ่านเร็วมากๆเพราะนั้นมันเลยเป็นรอยต่อที่ตลาดเนี่ยซึมๆแล้วก็รอภาพของการเลือกตั้งนะครับถ้าผ่านในเรื่องของการเลือกตั้งไปได้แล้วไม่มี อะไรนะครับไม่มีอะไรที่แบบ เรียกว่าเป็นภาพในเชิงลบอ่ะอันนั้นเนี่ยก็ตลาดจะเรียกว่ามีภาพแรลลี่นะครับสำหรับรอบนี้ครับผม
ค่ะ ได้เลยนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนะครับเดือนมกราคมเนี่ยก็ ตลาดนะครับตลาดนะครับต้องทำพิธีแล้วครับพี่นะครับ
ทำพิธีอะไรจ๊ะ
ทำพิธีให้มันฟื้นขึ้นมาให้ได้ครับพี่ เพราะถ้าไม่ฟื้นตรง 1,250 เนี่ยโอ้โหเอาไม่อยู่นะมันเอาไม่อยู่แล้วก็จะซึม ไปจนถึงเลือกตั้งเลยครับผม
ก็เห็นเขาบอกว่าโดนจับสแกมเมอร์ตลาดหุ้นไทยเลยตายไปเลยอะ
ครับก็มีส่วนด้วย
โฟลเงินไม่เข้า
ครับผม
<laughs> ผู้จัดการตลาดใจร้ายจังเลยแกบอก
ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวกับผู้จัดการพี่
ไม่เขาพูดคือมีคนไปคอมเมนต์อย่างนี้แล้วทางผู้จัดการตลาดฟังให้ดีก่อนพี่พูดอะไรน่ะ
อ๋อ จ้ะ
ดุเทพเลย
ครับ
<laughs> ผู้จัดการตลาดเขาก็บอกว่าอย่าใจร้ายกับตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะตลาดหุ้นไทยก็ยังมีการลงทุนอยู่
อ่าอ่าอ่าใช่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 
ท่านเทพเนี่ยโดนเซียนม่อนดุเลย
อ๋อได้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 ผมอาจจะเข้าใจผิดไงพี่ก็อธิบายให้แบบนักลงทุนได้สื่อสารได้ถูกต้องได้เข้าใจว่าอ๋อเขาจะสื่ออะไรผมก็ว่าไปตามภาษาเทพไง
อ่ะ จ้ะ อย่าพูดเยอะนะ เคืองหมดทุกเรื่องแหละตอนนี้ตลาดมันตก
อ๋อครับครับ
จุดรีเซ็ตพลังขาขึ้นอ่ะนี่คือเรื่องราวของหุ้นไทยนะฮะอ่ะที่พี่อ่านตำราเทพอยู่นะ
ครับ
ครับผมครับ
เชิญคุณปอยถามท่านเทพไปเผื่อพี่ถามแล้ว ไม่สบอารมณ์กันนะเชิญไม่สบอารมณ์เทพแล้วเชิญคุณปอยมา
แล้วก็สุขภาพดวงของกลุ่ม
ครับ
เขาเรียกครับกลุ่ม health ครับท่านเทพผมเห็นนักลงทุนนี่บ่นกัน
ค่ะค่ะ
ครับ
ระงมเรื่องกลุ่ม health ว่าหลังจากเจอประเด็นเรื่องน่าจะเป็น co-pay ถูกไหมครับหลังจากนี้ ในส่วนของที่บริษัทประกันกับ
บำรุงราษฎร์อะไรที่โดนกันนะคนที่มัวทำ
พวกบำรุงราษฎร์กับ BDMS
ครับ
BDMS
ครับครับครับ
ดวงที่ดีไหมครับกลุ่มเฮล
พูดโรงพยาบาลค่ะ
ก็ เอาตัวไหนก่อนดีครับ เอาบำรุงราษฎร์ก่อน
เอาตัว เบอร์หนึ่งเลย BDMS กับบำรุงราษฎร์ค่ะท่านสองตัวเลย
เบอร์หนึ่ง BDMS ครับ
โอเค
เนี่ยโดนกระหน่ำ summer sale อะ
BDMS นะครับ BDMS เนี่ยนะครับก็ กลุ่ม นะครับโรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีอะครับ เดือนมกราคมมันมีแต่ขายกับถือแล้วก็รอแนวโน้มใหม่อะครับสำหรับ BDMS นะครับส่วนตัวของบำรุงราษฎร์ ดาวอาทิตย์เพิ่งจะเข้าเรือนที่1เพราะนั้นมันเป็นภาพไซด์เวย์นะครับแล้วก็ช่วงครึ่งหลังสัปดาห์หน้าเนี่ยเข้าเรือนที่2ก็ซึมลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะรอเนี่ยนะครับไปรอปลายเดือนนู่นเลยสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลครับผม
รอเก็บใช่ไหมฮะ
ก็ ปลายเดือนนี่คือ
รอเผาอะ
ปลายเดือนมกราคมครับปลายเดือนมกราคมสัปดาห์สุดท้ายครับ
ก็เป็นข่าวที่ทุกคนงงกันหมดเลยนะครับพี่ม่อน
ค่ะใช่ใช่ใช่
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
อืมอืมเนาะ โดนถล่มกันนะตอนนี้นะฮะใครที่มีหุ้นโรงพยาบาลต้องทำใจนะคะนักทุนมีคำถามพอดีเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นก็เกิดจากที่ประกันเขาก็เริ่มถอน
ครับ ครับ
เริ่มถอน
ไม่ประกันนะฮะบริษัทใหญ่ๆนั่นเองนะนักทุนค่ะอ่ะก็โดนกันนะในตอนนี้
ครับ
หนังหุ้นโรงพยาบาลไม่รอดแล้วมันจะเหลืออะไรรอดกันเนี่ย
ครับ ก็สื่อสารไงสื่อสาร
แล้วก็
ค่ะแต่สื่อสารเจ้าของเขาอะ
สื่อสารนะครับ
ถ้าเขาเบื่อเขารำคาญนะ
ฮะ
โทษทีค่ะ
แต่สื่อสารนี้ก็
โอ้ครับ
advance ของท่านเทพนี่ก็มาเรื่อยๆจริงๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่อัดหวาน
ครับ
ไม่สนตลาดเลย
ใช่ใช่ใช่ก็ยังไปได้ยังไปได้นะครับสำหรับตัวของ
เป็นไง
Advance นะครับ ถือต่อนะครับถือต่อเพราะว่าในเดือน
ค่ะ
มกราคมเนี่ยอย่างตัวของ Advance นะครับก็อยู่ในเรือนที่3ซึ่งเป็นเรือนของตัวเขาเองอะครับภาพของการเรียกว่าให้บริการในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยนะครับยังโอเคอยู่นะครับ จะไปขายเนี่ยก็รอสักสัปดาห์หน้านะครับค่อยขายทำกำไรครับผม
ค่ะได้ค่ะแล้วก็ หุ้น หุ้นดวงดีไหม
ได้ครับ
ฮาน่า KCE ดวงไม่ดีเหมือนที่เคยบอกเลยจริงเหรอฮะ
ดวงไม่ดีดวงอะดีครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันยังไม่ฟื้นแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาของการทยอยเก็บนะครับสำหรับหุ้นชุดนี้นะครับเพราะว่า อย่างตัวของ HANA หรือว่า
อืม โดนเยอะเลย
KCE เนี่ยนะครับถ้ารอบนี้มันไม่ได้ทำ New Low นะครับไม่ได้ทำ New Low เนี่ยมันก็จะเป็น Bottom ในภาพใหญ่อะครับสำหรับ HANA แล้วก็ KCE เพราะฉะนั้นก็
อืม
ทนถือนะครับสำหรับ HANA แล้วก็ KCE ครับ
ค่ะได้ค่ะ หุ้นเพื่อไทย <coughs> vs หุ้นอนุทิน
<laughs>
มีตัวไหนเนี่ยนักลงทุนคอมเมนต์มานะฮะที่อ่านไปมัน
ครับ Intel ไปแล้วกันพี่ Intel
ฮะ
Intel
Intel
อินเทล
ไอเทลเหรอครับ
ไปหุ้นนอกไปหุ้นนอกบ้าง
อ๋อหุ้นนอก
อ๋อหุ้นนอกโอเค
เออหุ้นไทยอ่ะยังช้ำอยู่ไงเราว่าไปหุ้นนอกเลย
พี่ตามไม่ทันเลยท่านเทพเดี๋ยวนี้ท่านเทพ
เออ
โอ้ยตำราเทพไปทุกรุ่น
ไม่พอดี พอดีเปิดแล้วมันเจอ Intel เออสวยๆเลยสวยๆเลย
ค่ะ เออ เจอดวงหรือ
INTC
เจออะไรจ๊ะ
ดวงเขาด้วยดวงเขาด้วยดวงเขาด้วย
ท่านเทพอ่ะอินเทลนะ
นะครับ Intel นะครับ break high รอบนี้นะครับ ดี ต่อเนื่องนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกจุดเก็งกำไรได้นะครับสำหรับตัวของ Intel ครับผม
ค่ะค่ะค่ะอ่ะ ได้
ครับ
แล้วอเมซอนล่ะ
Amazon ได้ครับ Amazon Amazon โอ้โห
ตัวโปรดตัวโปรด
Amazon นี่ครึ่งเดือนแรกนี่ พี่ม่อนไม่มีหนังสือเหรอพี่หรือพี่
อ๋อเดี๋ยวขอมีด้วยเหรอหนังสือตำราเทพมีหนังสืออเมซอนด้วยเหรอ
โอ้โหแสดงว่าพี่ยังไม่ได้เปิดดูหรือ
โอ้ เปิดดูแต่พี่จำไม่ได้แล้ว
หรือ
แต่รู้ว่ามีหุ้นนอกอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวขออนุญาตอ๋อ
คือตอนนี้ คือตอนนี้ผมโดน
หน้า 85ขออนุญาตค่ะท่าน
คือตอนนี้ ผมโดนอะไรรู้ไหมครับพี่ ตัวหนังสือมันเล็กมาก
ขอดูไป เห็นพี่เห็นอยู่พี่ยังไม่ป้าฝ่าขนาดนั้น
อ่า นั่นแหละนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย อเมซอนเจ๋งอ่ะ
ผมโดนด่ามาไม่ใช่อะไรพี่ตัวหนังสือมันเล็ก
เอาจริงป่ะพี่ยังเห็นอยู่นะ ถ้างั้นอ่ะอายุเกินกว่าพี่30
ตัวหนังสือเล็ก
ปีอ่ะถึงมองไม่เห็นอย่างนั้นก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่ะ Amazon นะครับ Amazon เนี่ยดีทั้งเดือน
อืม เออเจ๋งเจ๋งนี่ไงเดือนมกราเห็นแล้ว
อืม
ใช่
โอ้
ครับ
ถ้างั้นพี่แลกกับเจ้าอิงได้เลยนะเมื่อกี้
<laughs> กราฟส่งเลยนะครับ
เออ
แล้วก็ Intel ก็มาด้วย
อืม
Intel ก็มาด้วย
อื
อันนี้เป็นตำราท่านเทพปีแห่งการจัดสมดุลกำไรก่อนสู่ยุค
ม
AI Commerce เต็มรูปแบบเนาะ
ครับ
อเมซอน
ครับ
อ่ะหุ้นนอกนะคะอืม
ครับ
ใช่ Intel นะครับ
อ่า
ดีอ่ะนะครับแล้วก็ Amazon ก็ได้แต่ว่าถ้าชอบอ่ะ Intel เพราะว่ามันเบรกแล้วก็ยังมีภาพที่ดีสำหรับการเข้าสู่เรือนที่
ค่ะ
11 สำหรับรอบนี้ครับ
อ่าได้ค่ะอืม
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นรู้สึกตำราเทพมีแต่คนตามหุ้นไทยนะเนี่ยถามอยู่เนี่ยทรูไปตามแอดวานซ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
CBG อ่ะ ตำราเทพนี้เปิดจอง
อ่ะ
จองกลุ่มหมดไปยังหรือยังจองกันอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อก็ได้เรื่อยๆอะครับพี่ราคาพิเศษก็
อืม
เรียบร้อยไปแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เหลือราคาเขาเรียกอะไรนะราคามาตรฐานละนะครับเพราะฉะนั้นก็สนใจติดต่อ
ได้
@bllmi
ค่ะได้ค่ะอ่ะ
นะครับเพราะว่า จะมีในเรื่องของเขาเรียกการอัปเดตนะครับ ภาพตลาดหรืออีเวนต์อะไรที่น่าสนใจนะครับต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยครับผม
อืม อ่ะลองดูนักทุนสำหรับคัมภีร์หุ้น 2569 ก็ดีมากเลยนะ
ครับใช่ครับ
เนี่ย คุณปอยได้อ่านหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้อ่านเลยครับว่าจะลอกท่านเทพอยู่เหมือนกันครับผมคิดไม่ออกแล้วช่วงหลังเล่นและโดนตลอดเลยครับ
โอเค เออเออ ใช่ใช่ต้องเอาคุณปอยเกิดราศีอะไร
อ่าใช่ครับ
ราศีเกิดเดือนพฤศจิกายนครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่2ครับ
อ๋อราศีพิจิก
อ๋อราศีพิจิก
เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะปีแห่งการเปลี่ยนผ่านจากแรงกดดันสู่พลังใหม่การเงินเริ่มฟื้นและการลงทุนกลับมีโชคอีกครั้ง
<chuckles> ครับ
เออดวงดีดวงดีคุณปอยดวงดีนะฮะ
อ๋อ ครับ
ฟื้นคืนพลังทางการเงินนะ
ใช่ เรื่องเงินก็สภาพคล่องจะดีขึ้นครับผม
นี่ อืมอืมอืมได้ได้
แต่มัน
โอ้โห
แต่มันเป็นครึ่งปีหลังไงครึ่งแรกก็ต้องแบบฝ่าฟันไปก่อนครับครึ่งแรกนี่
อ๋อ
อดทนไปก่อนนะคุณปอยนะ
ครึ่งแรก
ครับงั้นครึ่งแรกงั้นท่านเทพความครึ่งแรกครึ่งปีแรกผมไม่เทรดหุ้นเลยนะครับ
ครับ
ดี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 ฮะทำมาหากินปกติไป
คุณปอยมีเกณฑ์จะไปบวชบ้างไหมครับ
เขามีลูกสองลูกนะ
อ๋อไม่
ต้องเลี้ยงลูก
ว่าเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบต้องแบบพิจารณาตัวเองอยู่กับตัวเองอะครับผมบางคนก็แบบไปบวชเลยหลังจากแบบ
อืม เออไปบวชสัก7
อ๋อ
วันใช่ไหม
สับสนหรือว่าแบบชีวิตแบบมีอะไรกดดันมาเมื่อปีสองปีที่แล้วอะครับผม
ไปพักร้อนไป อ๋อโอเคอ่ะ
อืมครับ
ผม
อ่ะลองดูนะฮะอ่ะ ก็
อืมครับ
มีส่วนใหญ่ก็ถามหุ้นไทยแหละ
อ่ะ
คาราบาวส้มซื้อได้ยังค่ะ
มาเลยครับ คาราบาวโอ้โหคาราบาวนี่ CBG เดี๋ยวนะครับ
ทุกคนแซวต้องไปบวชเลยเหรอใครแซวคุณปอยแฟนคลับคุณปอย อ่า ต้องบวชเลยเหรอ
CBG CBG เนี่ยยังซึมลงต่อนะครับยังซึมลงต่อก็จะกลับมา ซื้อเขาเนี่ยนะครับคาราบาวต้องรอนะครับต้องรอต้นเดือนหน้าเลยครับคาราบาว
อืม
กุมภาค่อยกลับมาดูเขาครับ
ค่ะ
กุมภา
ได้ค่ะ
ใช่
อ่ะ ก็ลองดูนะกลุ่ม
ครับ
ทรูทรูค่ะกับ CPX ค่ะเชิญค่ะ
ตัว CP Extra นะครับ CP Extra
อืม เอาพี่อ่านตำราผิดอ่ะเมื่อกี้พี่ผิดแล้ว
พี่หมายของปีไหนครับพี่
ไม่อ่ะ เดี๋ยวนะ ราศีอ๋ออันนี้ตัวตนของราศีแต่ละราศีตามตำรานะอ่านตามตำราที่เดิม
ครับ โอเคเดี๋ยวนะ CP Extra นะครับ CP Extra เดี๋ยวผมขออนุญาตดูละดูเขาเรียกอะไรนะ ดูวันที่เข้าจดเขานิดหนึ่งนะครับ
อืม
CP Extra ก็ จะใช้เดี๋ยวนะ โอเค1ตุลานะครับ ปี
ตกลงใครเป็นนายกอ่ะท่านเทพ
บอกได้เหรอพี่
เดี๋ยวเราไปบอกข้างในก็ได้อย่าไปบอกอากาศเดี๋ยวไม่เม่น
อ่ะ ใช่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 
เดี๋ยวไม่เม่น
ก็ ได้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  ครับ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 CP Extra นะครับณตอนนี้ ยัง sideway down อยู่นะครับถ้าจะเข้ารับเนี่ย
ลง ต่ำมากเลย
สัปดาห์หน้าทยอยซื้อ CP Extra ครับผม
อุ้ยตายแล้วคุณพระ นิวโลเลยเหรอคุณพระ
สัปดาห์หน้า ทยอย
ใช่ครับ
โอ
นิว้โลรัวๆแล้วตัวนี้
โหเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เอากันแล้วเหรอ
ก็ อะไรนะพี่
เฮ้ยเขาบล็อกไว้อ่ะ14 บาทล้านหุ้นเลยนะ
อ๋อ
ก็
บิดยันไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ว่าไม่รอด <laughs> บล็อกอย่างนี้บล็อกล่อ เป้าบึ้งแล้วดึงออกปั้งนะ
รอให้คนมาเอาไว้
อุ้ยทำไมเราไปรู้เรื่องหมดแล้ว <laughs> รู้ทางเขาหมดเลยนักทุน CPX ยังไม่รอดนะคะเราเมื่อไหร่นะคะท่านเทพ
18 มกราคม
โอ เค
18 มกรา
ไป
ครับ ทยอยเก็บ
18 มกรานะนักทุน
ครับ
โอ้โดนหนักเลยว่ะ CPX ไม่รอด นักทุนก็อักเลือดแล้วค่ะ
โอ้ใช่แล้วผมเห็นมี เพื่อน มีเขาเรียก มีเพื่อนแชร์ข้อมูลของเพื่อนที่เขาอยู่ในอะไรนะ MQDC ใช่ไหมพี่ไอที่อะไร Forestier อะไรนั่นนะครับ
แมกโนเลียเหรอครับ แมกโนเลียเหรอ
นั่นแหละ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 โอ้โหแบบมีปัญหาข้างในเยอะพอสมควรเลยนะครับลูกบ้านไม่ได้รับความสะดวกทั้งที่แบบโครงการแบบโอ้โห ใหญ่โตอะครับ
โครงการมันใหญ่เกิน
ใช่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 
ดูแลยาก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลูก
ต้องไป
บ้าน
เลือกซื้อโครงการที่แค่ 20 ยูนิตพอ
ลูกบ้านบ่นมา นั่นแหละลูกบ้านบ่นมาครับพี่เลยแบบโอ้โหน่ากลัว
โครงการใหญ่อลังน่ากลัวดูแลไม่ทั่วถึงอ่ะพี่ว่า
ใช่ครับ
บ้านปูเข้าได้ยังคะ
บ้านปู นะครับบ้านปู
บ้านปู พี่อุ๊ดมาอย่างเอ่ยเดี๋ยวรอพี่อุ๊ดเลย
พี่อุ่นน่าจะมาละนะครับบ้าน
พี่อุ๊ดจะทำกราฟแบบว่าไม่มีเดลต้ากับมีให้ดู
ครับ
<laughs> เดี๋ยวดูวันนี้ บ้านปูค่ะบ้านปูอาทิตย์ที่แล้วมานะพี่เห็นเยอะ
บ้านปูดู ดวงดีไหมครับพี่อุ๊ด ท่านเทพครับ
ครับ ครับ บ้านปู บ้านปูนะตอนนี้นะครับนะตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าครับถ้าในเรียกว่าภาพของตำแหน่งดาวอาทิตย์นะครับเพราะว่า มันยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีแล้วก็ตกมรณะอยู่อะครับ จะ
ตกหมดแล้วนะ
กลับมาจะกลับมาแบบ ดีขึ้นหรือว่าสวยๆเลยเนี่ยสำหรับตัวของบ้านปูนะครับบ้านปูเนี่ย วันที่5กุมภานะครับจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ถ้าจะซื้อเพื่อเรียกว่ารอ turnaround เนี่ยนะครับหรือว่าถ้ามันเบรกแนวต้านสำคัญได้เนี่ย16กุมภาจะเป็นรอบใหญ่ของเขาครับผม
16 กุมภา
16 กุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่เดือนหน้าเลยครับ
โบรกต้องปรับเป้าหมายได้แล้วนะเพราะเห็นราคาใน consensus อะยังให้ราคาสูงอยู่
ตัวบ้านปู
CPX
อ๋อโคเซ11
น่าจะมี อ๋อโอเคโอเคผมดูว่าบ้านปูนะครับผม
BDMS จะเพิ่งซื้อเนาะอย่าเพิ่งซื้อ
ใช่ครับยังไม่ใช่รอบครับ
มีหลายคนติดพวกหุ้นไทยอยู่นะฮะ
ครับ
อ่ะก็ปรับตอนนี้ท่านเทพพาไปหุ้นนอกแล้วนะคะเขาซื้อ Intel ค่ะ
ใช่หลบไปก่อนครับพี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะไปซื้อ1หุ้นก็ได้นะบางโบรกเกอร์หรือมี100
ครับ ใช่
บาทก็ซื้อได้นะ
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีร้อยหมื่นพันบาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่อนข้างจะสะดวกเลยครับมีเงินเท่าไหร่ก็ลงได้แล้วเดี๋ยวนี้
ทดลองซื้อได้นักทุนหุ้นนอกใน ช่วงยุคพศนี้ค่อนข้างง่ายกว่าหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกเองตอนนี้ก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะ
ใช่
ฝั่งยุโรปโอ้โห all time high งงงงวยงวยเลยโดยเฉพาะหุ้นในฝรั่งเศสนะฮะมี influ ท่านหนึ่งบอกว่าโอ้ยใครมีเงินฝรั่งเฝริงอะไรเงี้ยต้องไปซื้อทองมาแล้วนะอะไรเงี้ยปรากฏว่าหุ้นไปโลดเลยนักทุนอ่ะ ก็กราฟขายเท่าไหร่อ่ะมีคนถามกราฟด้วยท่านเทพ
กราฟเหรอครับกราฟก็ สัปดาห์นี้เนี่ยยัง sideway แต่ว่า สัปดาห์ ช่วง วันที่18เป็นต้นไปเนี่ยนะครับวันที่19เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆละครับผมสัปดาห์หน้ามาครับ
มกรา กราฟนะสัปดาห์หน้าตอนนี้ซื้อสะสมได้ไหมหรือไปรอซื้อสัปดาห์หน้าค่ะ
ใช่ ก็จริงๆมันเบรกเหมือนจะ break downtrend แล้วครับเพราะนั้นก็ซื้อสะสมได้
มันเบรกแล้วถอยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ย่อลงมานะฮะถึง
ครับผม
ซื้อได้นะฮะ
ครับ
อิชิครับได้ยังคะอิชิตันนะมิ้นทุนฝากถามมาเรื่อยๆ
อิชิ
เดี๋ยวก่อนลานังเทพทำพิธีให้หน่อยเดี๋ยวพี่ม่อนจะขอพิธีแบบไหนเดี๋ยวรอก่อนนังทุนไป
ครับ
เรียกกันมาเยอะๆให้ครบ 1,000 คนนะ ถ้าครบ 1,000 คนน่ะ จะทำพิธีได้สำเร็จแต่ถ้าไม่ครบก็ไม่สำเร็จละ <laughs> มุกนี้ <laughs> เอาท่านเทพเสร็จยัง
อิชิ
อีกที
นะครับ
เอราวัณด้วยมีคนถามเอราวัณด้วยบอกทำไมไม่เห็นถามเชิญค่ะ
อิชิอิชินะครับอิชิ อิชิซื้อได้เลยครับซื้อได้เลยอิชิ ครับซื้อได้เลยครับ ซื้อได้เลย
เอราวัณด้วยท่านเทพหุ้นดวงดีทำไมไม่เห็นราคาขึ้นเห็นนักทุนบอกนะ
เดี๋ยวนะ อิชิขาย22นะครับมกราคมอ่า
อ๋อ
นะ แล้วก็อะไรนะครับเอราวัณนะครับ
ค่ะ ERW ค่ะ
ครับ
ERW
อันนี้เป็นลูกค้าท่านเทพเปล่าคะเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ
อ่า
ท่านที่ถามเนี่ย เป็นลูกค้าท่านหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ลูกค้าท่านเทพไม่ต้องมาว่าเขานะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนพี่หาไม่เจอ
8อิชิ
คุณแอดวิบูลย์
อ๋อโทษเอราวัณนะครับ เอราวัณก็ดาวอาทิตย์ นะครับอยู่ในเรือนที่5นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีดวงดีจริงนะครับแล้วก็ยังดูสัปดาห์นี้เนี่ยยังโอเคอยู่นะครับสำหรับเอราวัณนะครับก็ลงซื้อครับพี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะถ้าใครอยากถามส่วนตัวนะคะเดือนละ2 ครั้งคัมภีร์หุ้นตรงนี้ก็มีตำราไปด้วยนะคะคุณ
ครับ ใช่
ก็เป็นเรื่องราวที่มีอ้างอิงเป็นหลักเป็นฐานนั่นเองนะคะสำหรับคัมภีร์หุ้น 2569 นักลงทุนที่สนใจเรื่องราวตรงนี้โดยตรงนะคะก็เรียนเชิญนะคะสมัครเข้ามาแล้วก็ซื้อหนังสือเป็นแพ็คไปเลยนะฮะ @BLLMI นะคะนักลงทุนค่ะ
ใช่ ครับ
ก็สอบถามรายละเอียดไปเลยนะฮะว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงตลอดทั้งปี 2569 นะคะกับคัมภีร์หุ้นท่านเทพคำนวณนั่นเองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะท่านเทพขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านเทพไปแล้วนะคะเราก็มาอีกท่านหนึ่งนะคะพี่วุฒิ